ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Seven Sense นะครับ วันนี้เราจะมา หาข้อสรุปนะครับว่า ตกลงแล้วเนี่ย ภาพยนตร์เรื่อง 2499 อันธพาลครองเมืองเนี่ยนะครับ สร้างมาจากเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ มีทั้งสองภาคมี 2499 อันธพาลครองเมืองนะครับ เป็นภาคแรกนะครับ รู้สึกภาคนี้จะสร้างมาจากหนังสือนะครับ นิยายของ นักเขียนคนหนึ่งนะครับ ก็สร้างเป็นภาพยนตร์ในปี 2540 รู้สึกว่าจะได้ประสบความสำเร็จมากๆเลยครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ สำหรับหนังไทยนะครับ ในบ้านเราเนี่ย แล้วต่อมาก็ปี 2515 จะเป็นเรื่องอันธพาลนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือเรื่องนี้ สร้าง ขึ้นมานะครับ จาก อันนี้นะครับ มิสติ เดี๋ยวสักครู่นะครับมันจะมีอีกคนหนึ่ง จะเป็นคนที่ให้มาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับ แต่เขาเอาอาจจะดัดแปลงจากคนนี้นะครับเนี่ยเอามาจาก เรื่องราวของคนนี้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณกับรายการนี้นะครับ ที่ได้ เหมือนกับครั้งเขาเคยได้บันทึกเทป รายการนี้เอาไว้นะครับ
มีคำกล่าวซึ่งเป็นความจริงนะครับที่กล่าวว่ามนุษย์เรานั้นเราเลือกเกิดไม่ได้
อาจจะเป็นคน
อันไหนที่จะมีโอกาส
นี้นะครับ
ตอนนี้58ย้อนไป41ปี2499ตอนนั้น17
17
17นี่ก็อยู่ในแวดวงนี้แล้วหรืออยู่มาก่อนหน้านั้นแล้วครับ
อยู่มาตั้งแต่อายุ15แต่ถ้าหากว่าจะเอาจริงๆแล้ว
โอ้ วัยหนุ่ม
ที่ เขาออกมาเล่าเรื่องนะครับใน 2499 เนี่ย เล่าชีวิตของเขาที่อยู่กับดาเบเล่เขาคือเปียกพิสุทธิ์กษัตริย์นะครับ แต่ว่าเขาจะมีชื่อจริง นามสกุลจริงอีกชื่อหนึ่งนะครับ เนี่ยเปียกพิสุทธิ์กษัตริย์หรือสุริยัน สัตย์ไทยทรงเนี่ยนะครับ นักเขียนแล้วก็อดีตนักฆ่านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ 58
58ครับตอนนั้น
สังคมเราเนี่ยนะฮะ
ก็คือเขา ถามว่าแดงเบเล่เนี่ยมีตัวตนจริงไหมมีตัวตนจริงนะครับ
ฉะนั้นก็ส่วนมากก็เลยจะไม่มีโอกาสได้เรียนก็หาโอกาส
เคยออกข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ อะไรแบบนี้นะครับ คือเป็นนักเลง แดงเบเล่ แดงเบเล่ เป็นนักเลง ชื่อดังนะครับที่ออกข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ช่วง ยุคสมัยหนึ่งนะครับยุคสมัย ที่ วัฒนธรรมเพลงนะครับ เริ่มมาแรงนะครับพวกเพลงสตริงเพลงอะไรอย่างเงี้ย วัฒนธรรม ชาวต่างชาติชาว ตะวันตกเนี่ยนะครับ พวกเอลวิสพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่จะเป็น รูป นะครับตอนที่แดงโดนจับนะครับโดนจับ อันนี้คือเขาไปมอบตัวเองนะครับ อันนี้หลังจากที่ บวชนะครับเหมือนก็สึกเองอ่ะ ตอนนี้ยังเป็นพระอยู่อะไรนะครับ ว่า คือ เรื่องเนี่ยนะครับ ตอนที่แดงบวชเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงๆนะครับซึ่ง มันจะคล้ายๆกับ เนี่ยนะครับ2499ตอนที่แดงบวชเนี่ย ปุ๊กับแดงเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ จากที่แดงเนี่ยนะครับเหมือนกับ พอเริ่มมีชื่อเนี่ยนะครับ ไม่เห็นหัวปุ๊ นะครับนี่จะเป็นสาเหตุนะครับ ปุ๊ก็เลย เหมือนกับว่างานบวชแดงอ่ะปุ๊ก็ไม่ได้ไปด้วยนะอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เจอกันเลยนะครับคอมเมนต์กันมาตั้งนานแล้ว เหมือนกับว่าเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกันละครับถ้าไปงานบวชไม่ได้ไปเนี่ยนะครับ คือ คงไม่ได้เผาผีอะไรกันแล้วนะครับ ปุ๊ก็เลยแดงอาจจะไม่ได้คิดมากเนี่ยนะครับเขาเป็นคน ที่ปฏิเสธปุ๊นะครับนึกออกไหม ปุ๊ก็เลยหาเรื่องนะครับแดง หาเรื่องแดงไม่ได้ตอนนั้นแดงบวชเป็นพระนะครับก็เลยไปหาเรื่องวรภา ตอนแรกเนี่ย ปุ๊ก็ ไปขอตังค์ให้วรภาเลี้ยงเบียร์อะไรไปหาเรื่องนะฮะวรภาก็ไม่เลี้ยงเลยวรภาประมาณว่า เป็นเมียแดงอ่ะไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเบียร์ให้ปุ๊ ระเบิดขวดนะฮะเป็นใบแดงใบเล่ เหมือนกับว่าเธอก็คิดว่า แดงใบเล่เนี่ยนะครับ หลังจากที่ ชนะ การดวลมีด ที่สนามศุภชลาศัยแล้วเนี่ยนะครับ แดงดังมากนะครับแดงดังมากเลยนะครับงานนั้นเกิดวรภากับแดงก็คิดว่า อะไรเงี้ยครับแดงก็ ดังกว่าปุระเบิดขวดนะครับ ปุก็เลย ให้รุ่นน้องนะครับลูกน้องตบ หัววรภานะครับอันนี้ไม่รู้ตบแรงตบเบาแต่ว่าตบ แดงรู้เรื่องเนี่ยนะครับคืนนั้นน่ะแดงศึกแบบ ไปล่าปุเลยนะครับ แล้ว เขาก็ไม่ได้บอกนะครับ เหมือนกับว่าเพื่อนอ่ะเขาก็ไม่ได้พูดว่าเฮ้ยแดงไปทำอะไรมานะครับ แต่ว่าตำรวจอ่ะมาคุยกับวรภานะครับ บอกให้แดงมอบตัวซะนะครับเรื่องปุเรื่องที่ออกไปทำกับปุเนี่ยนะครับ ซึ่งเนี่ยแดงออกมามอบตัวนะครับภาพเนี่ยออกมามอบตัว แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรปุนะครับแต่ปุก็ไม่ได้ตายจากที่แดงเนี่ยนะครับแต่ว่าที่แดงทำเนี่ยติดไป3 ปีนะครับติด3 ปี แต่ว่าถ้า ปุที่ปุโดนเนี่ยนะครับปุโดนแดงหลังจากวรภามันจะเป็นภาคอันธพาล 2555 ครับ ที่ว่าจอร์จฮาวดี้เนี่ย เอา ไทยประดิษฐ์ ลูก12เนี่ยนะครับ ลูกซองสั้น ยิง ปุ๊เนี่ยนะฮะ ที่กำลัง แดนเลยกำลัง เต้นเลยนะครับหน้าตู้เพลง แต่ว่าปูยังไม่ตายนะฮะเหมือนกับว่า กระสุนยังไม่เข้าจุดสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วปืนแตกปืนอะไรด้วยแต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง มากน้อยแค่ไหนนะครับจากเหตุการณ์ ตรงนี้นะครับ ซึ่งถามว่าผมรู้เรื่องราวได้ยังไงนะครับจากปากของคนที่เขาให้สัมภาษณ์รายการนี้เลยครับแต่ไม่ใช่จากคนนี้นะครับเพราะว่า อันนี้เราดูนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ไป นะครับในว่าวันที่9 สิงหาคม 60เนี่ยนะครับ ปีนี้ก็68อ่ะ ก็คือ8 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็สัมภาษณ์ EP 1นะครับสัมภาษณ์คนที่เขียน เรื่องเนี้ยที่เอา ภาพลักษณ์ของแดงใบเล่ อะไร มันเป็นไปตามหนังเรื่องนี้หมดเลยนะครับ จากที่ เขาเขียนนะจากเป็นวิสุทธิกษัตริย์เนี่ยนะครับเนี่ยเรื่องราวเนี่ยนะครับเห็นไหม สุริยันศักดิ์ไทยทรงเนี่ยนะครับ ก็คือประมาณว่าเขาเอามาจากความทรงจำของเนี้ยนะครับคนนี้เขาเอามาเขียนใหม่นะครับเป็นเรื่องราวของ2499เหมือนประมาณว่าในหนังสือมันอาจจะไม่ ได้สละสลวยเหมือนในหนังที่เราดูนะอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดใครไปหาหนังสือของเขามาอ่านเนี่ยนะครับคิดว่าเฮ้ยมันจะเหมือน2499ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะเหมือนกันประมาณเนี้ยประมาณหนึ่งนะครับแต่การเรียงลำดับอาจจะไม่สละสลวยหรือเปล่าหรืออาจจะดีกว่าหรือเปล่าผมก็ยังไม่เคยอ่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตอนที่เขาสัมภาษณ์ เพื่อนของแดงใบเล่จริงๆนะครับ
แว่นอ่านหนังสือไม่ต้องใช้เลนส์ที่มี
รู้สึกจะมาตอน EP 6 นะฮะ
ผมเชื่อว่าณวันนี้ณวินาทีนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านคงไม่มีใครรู้จักไม่รู้จักเรื่องราวของกลุ่มชนที่มีคุณแดงไบเล่คุณดำเอสโซคุณปุ๊ระเบิดขวดหรือใครๆเหล่านี้ว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรมีชีวิตอย่างไรมีจุดจบอย่างไรเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เราได้รับฟัง
EP 5
พูดจากหนังสือของคุณสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์มาเป็นเวลาหลายปีเราได้รับชมจากภาพยนตร์แต่ว่าในวันนี้นะครับเรื่องราวที่ท่านได้ชมมาต่างๆนานาเหล่านั้นมีกลุ่มคนที่รู้จักกับท่านเหล่านี้บอกว่าไม่เป็นความจริงท่านมาในรายการนี้ด้วยความอึดอัดด้วยความไม่สบายใจในแง่ที่ว่าเมื่อมันเป็นบันทึกของประวัติศาสตร์เราน่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับตอนนี้ทั้ง4ท่านซึ่งไม่เคยออกรายการโทรทัศน์ที่ไหนมาก่อนเลยมาออกรายการของเราเพราะว่าชมรายการของเราเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาแล้วท่านบอกว่าท่านอึดอัด
ครับ เรตติ้งของรายการเราเพิ่มขึ้นมา4คน
4 คน แล้วท่านก็มาออกรายการครับเชิญครับ
คือผมเองเนี่ยคุณปัญญามันจะมีทั้งความสับสน
ผมก็งงว่าผมไม่รู้จักผมเกิดไม่ทันด้วยคุณดำรงยังเกิดทัน
คือผมสับสนตรงที่ว่าเมื่อตอนนั้นเนี่ยคุณเปียกวิสุทธิกษัตริย์ก็เล่าว่ารุ่นท่านเนี่ยตายหมดแล้ว
ฮะ
นะฮะก็สับสนว่ามีคนโผล่มานะฮะ
ครับ
4-5 คนเนี่ยความจริง
เดี๋ยวแนะนำก่อนใครเป็นใครชื่ออะไร
ก็นั่นกำลังจะบอกแล้วก็ในจำนวนที่โผล่มาก็เป็นคนที่เคยเป็นพรรคพวกผมมาสนิทกันมาสอบกันไปสอบกันมาก็
แล้วไม่รู้มาก่อนเหรอฮะว่าเขาเป็น
คือผมมารู้จักอย่างท่านแรกขอแนะนำเลยนะฮะคุณเวทเกาไสยนันท์หรือคุณตุ๋ย ครับ เนี่ย ตุ๋ยระเบิดขวดเนี่ยผมมารู้จักเมื่อคุณตุ๋ยเขากลับมาจากเยอรมนีแล้ว ก็มาเปิดบริษัทถุยอินทีเรีย
เป็นตุ๋ยอินทีเรียไปแล้ว
ตุ๋ยอินทีเรียทีตุ๋ยอินทีเรียคือทำเขาเรียกอะไรฮะตกแต่งภายใน
ครับ
แต่ว่าถ้าย้อนไปแต่กว่าโน้นตอนเขาวัยรุ่นไม่รู้จักกับผมเขาชื่อตุ๋ยระเบิดขวด
อ๋อ
นะครับอีกคนหนึ่งยิ่งแล้วเลยสนิทกันมากเพราะผมก็เคยทำงานบริษัทการบินเขาเป็นสจ๊วตของสายการบินแอร์สยามนะครับหน้าตาดีรูปหล่อ
ฮะ
นะฮะ แล้วก็มาพบกันอีกทีหนึ่งกลายเป็น
ปุ๊
ปุ๊เจิดหรือปุ๊กรุงเกษมขอแนะนำครับ
คุณบรรเจิดกฤษณา
ก็คือพวกแขกรับเชิญเนี่ยนะครับเขาก็เป็นเพื่อน ของพิธีกรอีกทีอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ตรวจสอบประวัติกันมาแล้วล่ะนะครับเบื้องต้นมันก็เชื่อถือได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูยาวๆกันต่อนะครับ
ยุทธครับบรรเจิดกฤษณายุทธ เอาละไปสองคนเนี่ย
สองท่าน ท่านที่สามท่านก็บอกว่าอยู่ในแวดวงนี้นะฮะดำเอสโซ ปูระเบิดขวดรู้จักกันสนิทเลยนะครับท่านมีฉายาว่าหล่อสะพานขาวนะครับคุณเดชัยกฤษดาวิเศษศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
นี่ หล่อปังตอนะครับ
หล่อปังตอด้วย
ฮะมีสองสมญานามหล่อปังตอกับหล่อสะพานขาว
มายังไงฮะหล่อปังตอ
คือ
หมายถึงว่าท่าน หลอมเหล็กแล้วก็หล่อเป็นปังตอขึ้นมา
<laughs> คือเคยใช้ปังตอเป็นอาวุธ
ใช้มีดปังตอเป็นอาวุธ
ครับ ครับ
โอ้โห ก็อยู่ในแวดวงนั้นใช่ไหมฮะสมัยนั้นเขาใช้อย่างนั้นกัน
ครับครับ ใช้ทั้งมีดทั้งปังตอทั้งดาบก็แล้ว
คือขายหมูอยู่อะฮะ จะไปลาเวียใครก็คว้าปังตอไป
ท่านที่สี่นะครับคุณเพิ่มศักดิ์ภักดีสวงหรือคุณเพิ่มไฝครับสวัสดีครับ เพิ่มไฝแต่ตอนนี้
สวัสดีครับ
ไม่มีไฝแล้วฮะ
ไม่มีแล้วครับคืออย่างนี้
ไป ครับ
สองท่านที่ว่าสนิทกันเนี่ยเขาอึดอัดใจโทรไปลาวีผมหลังจากรายการวันที่17ออกไปก็เลยอยากจะถามเขา
ว่า
ว่าทำไมอึดอัดใจอะไร คุณเอาคุณ ปุ๊หรืออ่ะ
อึดอัดใจเรื่องอะไร
อึดอัดใจเรื่องที่ว่าเห็นว่าเขาเขียนหนังสือ
ครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ แล้วก็เป็นเวลามานานแล้วนะฮะ ก็เห็นว่าเขา เป็นเรื่องที่เขาเขียนเอาเองคิดเอาเอง ไม่มีความจริงเขาอาจจะเอามูลมาบ้างจากพื้นฐานของความจริงมาบ้างจากคนอื่น ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยแม้แต่ครั้งเดียวผมมั่นใจว่าอย่างนั้นนะฮะ
คุณเจิดถ้าพูดไม่ค่อยคล่องเห็นว่ามีแถลงการอะไรมา
มีแถลงการแต่ไม่มีแว่นตาเอาไปแล้ว
มียืมแว่นกันได้ด้วย เนี่ยนะฮะจาก 2499 ก็วัยนี้แล้วนะฮะ
นี่ครับ ครับ 2499นะฮะครองเมืองกันอยู่เรื่องนี้ ลำดับต่อไปนี้
ครับ
เป็นแถลงการ ของปุ๊
ครับ
กรุงเกษม
ที่ผมและเพื่อนๆมาพูดคุยวันนี้ ผมจะขอพูดด้วยความสัตย์จริงว่าจะพูดแต่ความจริงไม่มีแต่งเติมครับ ไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝงไม่มีความอยากดังและก็ไม่มีความหวังสิ่งอื่นใดตอบแทน นอกจากอยากให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงเหตุการณ์ของวัยรุ่นยุคนั้นของผู้ระเบิดขวดและของแดงไบเล่ มีความจำเป็นต้องสงวนชื่อบางคนที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้
ดีครับ
เพราะเหตุผลหลายๆประการผมจะละชื่อไว้ แต่ถ้าบังเอิญเกิดหลุดพาดพิงไปถึงใครบ้าง โดยไม่ได้รับอนุญาตก็ต้องขออภัยแก่ผู้นั้นและผมขอรับผิดชอบแทนเพื่อนๆณไว้ที่นี้ด้วยครับ เพื่อความจริงจะได้ปรากฏครับขอบคุณครับ
แค่นี้แหละฮะพี่
แค่นี้ฮะ
ผมสงสัยนิดเอาถามแบบง่ายๆกว่านั้นพี่อึดอัดใจว่า
ตอนนี้
มันทำให้พี่ดูดีเกินไปหรือดูร้ายเกินไปหรือดูอะไรยังไงครับ
เห ตุการณ์ยุคนั้นเนี่ยหลายคนยังมีชีวิตอยู่ ยังมีญาติพี่น้องอยู่อีกมากมาย
ฮะ
ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดถึง ก็ขอให้ทำใจสิ่งที่จะได้ ก็คือบอกให้คนที่สนใจอยากรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ทางสื่อต่างๆกำลังทำกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางอะไรก็ตาม เป็นเพราะไม่ได้ตรวจเช็ค รายละเอียดว่าเรื่องเหล่านั้นเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้าง มีตัวตนอยู่ในปัจจุบัน ตัวเอกได้ตายไปเสียชีวิตจากกันไปหลายคนแต่ตัวรองๆและเพื่อนๆก็ยังอยู่อีกนับสิบคน ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวรองๆอยู่ในกลุ่มทั้งสองฝ่าย และอยู่ในเหตุการณ์เกือบทุกครั้งในช่วงที่เขาผิดใจกัน ก็เท่านี้แหละครับ
ถามจริงๆนะฮะแดงใบเล่เป็นอะไรตายครับ
ไปอุบัติเหตุรถชนครับ
ในรายการ เรา
ถามว่าคนนี้คือใครนะครับ คนนี้ก็คือ ปุ๊ กรุงเกษมนะครับ คนที่ตีกับแดงนะครับแดงเบเล่ ในศึก13ห้าง จริงๆแล้วไม่ใช่ ปุ๊ระเบิดขวดนะครับที่ตีกับแดงในศึก35เป็นปุ๊กรุงเกษมนะครับเพราะว่าปุ๊ระเบิดขวดจริงๆก็อยู่ พวกเดียวกับแดงนะครับเที่ยวมาด้วยกันนะครับแดงนี่จะเป็นเหมือนรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่เป็นปุ๊ที่ว่าอยู่อีกฝั่งนะครับอยู่ฝั่งธนก็คือปุ๊คนนี้แหละนะ เรามาฟังต่อ
บอกไปว่า กำลังจะไปเป็นลูกน้อง ผู้เสียชีวิตไปแล้วคือเสี่ยจิว
ไม่มีส่วนจริง
แดงไปเล่จริงหรือไม่ครับ
ไม่มีส่วนความจริงเลยแม้แต่น้อยครับไปเที่ยวธรรมดาครับ